วันนี้เราจะมา
เล่นเกมงับนิ้ว
พ่อบอยกับ
อาน้องอัญชัน
เย้ มาเริ่มกันหรือยัง
เริ่มแล้ว
พ่อบอยจะเปิดแล้วนะ เอา เฮ้ยมีเสียงด้วย มาใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
พ่อ
น้องชันหยิบมาตรงนี้ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
พ่อ
ไปฉุบดีกว่า ถ้าใครถ้าใครแพ้ จะต้องเป็นคนกดก่อนโอเคนะ
ถ้าใครชนะล่ะ
ถ้าใครชนะกดที่หลัง โอเค
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋าย
เขาก็ เขายิงิชูปูปูปู
งชุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋าย
ยิงอาจารย์คอนคอนคอนคอิน
งชุบ อ่า อัญชันกดก่อน ตาพ่อเหรอ ตอนนี้ตาพ่อเหรอ
หนึ่งพ่อตัวจะเล่น
เออเอา
เฮ
ไหมจะเล่น้ไหม
ย มามาตาพ่อแล้วนะพ่อจะกดแล้วนะ
ไม่เล่น พ่อพ่อว่าว่ากระดาษเรียม่นิ้ว
หนึ งสอง อุ้ย พ่อไม่โดนงับ
เกือบเกือบ
อ่าอาชานาชาไม่ต้องกดจับค่ะนาชาไม่ต้องไม่ต้องจับอ่า
จำไม่ได้
อาตาชันตาพี่ชัน ยา
โอ้
ฉันโดนพ่อชนะเย้
ยังไม่หมดที่เลยนะ
ฉันฉันฉันแพ้พ่อหนึ่งครั้งแล้วนะว่าใครจะชนะสามครั้งก่อนคนนั้นจะชนะนะถ้าใครชนะสามครั้งอะนะ
อ๋อยัง
โอ้ยฉันอยากเล่นอีกใช่ไหม โอเค มาเริ่มใหม่เดี๋ยวพ่อเป็นคนกดก่อนก็ได้คราวนี้นะพ่อเป็นคนกดก่อนนะ
ตัวยิงชุบดีกว่า
เอาไว้ฉุบใช่ไหม
ถ้าใครชนะได้เอาก่อนถ้าใครเอาที่หลังถ้าใครถ้าใครแพ้เอาที่หลัง
อ่ะได้ได้ โอเค
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ไม่ใช่คนคน
อ้าว ชนะเอาก่อนอ่าฉันกดก่อน มาชาไม่ต้องจับค่ะ
กลัว
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม เอาเริ่มเริ่มเอาชาถลังไปนิดนึงค่ะเอาตาชันกด
เอายัง
เฮ้ย ตาพ่อกดแล้วนะพ่อเอาอันไหนดี พ่อเอาอันไหนดี
เธอและฉันมาที่หัวใจ
เอาอันนี้แล้วกัน เย้ <laughs> เอาตาชัน
กลัว
อันต่อไป
ตาฉันสู้สู้อันฉันสู้สู้อันฉันสู้สู้อันฉันสู้สู้
เออเออ เออเออเออ เออเออเออ
เอ
อันไหนดี เอาไหนดี
ย อันฉันสู้สู้เอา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 
มา อันนี้
งับ
<laughs> เอาเร็วเร็วอาจารย์สู้สู้
เอาเร็วเร็วเร็วฉันสู้สู้อันฉันสู้สู้
เอ้ยอย่าจับสิอ่าอ่าอ่าหามจับหัว
อันฉัน้สู้สู้อู้
ต้องหันหันหันหน้าใส่กล้องค่ะหันหน้าใส่กล้องค่ะหนูเอาไหน
บังบัง ฉัน
หันหน้าใส่กล้องเอาเร็ว ไม่ต้องกลัว เร็ว
หนึ่งสอง
กดเลย
เอ เอ้ย
เย้พ่อชนะ
กลัวกลัว
กลัวแล้วใช่ไหมพอแล้วยัง
โอ้ย
พอแล้วยัง โอเค งั้นเท่านี้งั้นวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย